อ่าฮะ
ที่ผมต้องไปช่วย
งั้นก็ไปช่วยทางนั้นก่อนแต่ถ้า
ถ้ามาจุดชนวนก็นั่นแหละกูก็ไม่ดับ
ใครกูก็ไม่จูดอะไรกับมึงเลย กูอยู่ข้างมึงแล้วเนี่ย รู้ปะเนี่ย
โอ้ย
ไม่แต่นี่ก็อยู่ในแก๊งแล้วไงไม่ได้อยู่โรงเรียนแล้วนี่ใช่ป่ะอยู่โรงเรียนคนละข้างไงแล้วอยู่แก๊งก็ข้างเดียวกัน
โอยะได้เท่านี้เหรอวะ
สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับ
ก็อยู่ก็ตอนแรกก็อยู่โรงเรียนป่ะ
เป็นตัวเปิดเลยนะ
ก็อยู่โรงเรียนไงก็อยู่โรงเรียนไงก็อยู่โรงเรียนก็ต้องตีกันธรรมดาสิไอ้เหี้ยมันเป็นกูเป็นสภาไงกูให้กูเป็นไอ้นี่กรรมการไง
เดี๋ยวว่าไปย้ายไปอยู่โรงเรียนคนเดียวโรงเรียนนาแกบ้านนาแก อยู่คนเดียว
คนนึงก็น่าจะไปหามึงทุกวันอะแล้วมึงก็น่าจะร้อนกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
แล้ว ไม่ร้อนไม่ร้อนอย่างน้อยก็แพ้ไม่พาเขาแพ้ไง
อ๋อ ไม่มีคนบ่นด้วยเหรออยู่เรียนเดียวกับมึงอะนะ
แม่รู้ล็อกโอ้โหลูกสงสาร
สงสารใครวะ
ไอ้เหี้ยดำขาววิ่งคู่กันมา <laughs> ไม่ตีกันเลยสักคิกสักโรงเรียน
เฮ้ยกูอะโดนเยอะถ้ามึงมาเห็นของกูอะกูโดนดำบุกอย่างเดียวเลยฝั่งเดียวอะ
ลุงเข้าใจเข้าใจ ลุงโดนเยอะแล้วลุงดูสภาพ ที่เห็นลุงเยอะเหรอลุงมาดูไหมโอยะโดนไงบ้าง
ครับผม
ฮัลโหลครับลุง
อยู่บ้านหน้าบ้านมาเลย
โอเคครับ
ไปเอาเกาะก่อนนะ
ไปพร้อมกันสิไอ้หนู มึงจะรีบไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้งอกอีกคนนึงกำลังมาเว้ย
หลอกไหนอะ
ไอ้เหี้ยแจ็คมาละไอ้เหี้ยแจ็คมาละไอ้เต๋แจ็คมาละ เด็กเหี้ยเออมาแล้วมาเดี๋ยวมันก็เดินมาหามึง
ปล่อยมัน เข้าน้ำก่อนเดี๋ยวมา
เออ จิ๊กซอตัวสุดท้ายไม่ใช่ครับ ยังมีอีก เป้าหมายของผมแค่30คนเท่านั้นครับเต็มที่ละ30คน max max เลย max max คือ30คนครับ ไอตีไปเข้าห้องน้ำไอแจ็ค
โอ้โอนะครับสุดหล่อ
มันไปเข้าห้องน้ำมันไม่อยู่
สีปากชมพูด้วยอยากโดนจุ๊บหรือเปล่าหึ
แม็กของผมคือ30คนละเพียงพอแล้วฮะไม่รับเพิ่ม
สวัสดีครับ
เออ คนบ้านในแกงเยอะไปแล้วครับ
หรือว่าอยากโดนจุ๊บหรือว่าอยากจุ๊บเองครับหึ
เอาคนดีๆเข้าบ้าง เฮ้ยลุงทำได้แหวนยังไงแจ็ค
โอโอนะ อะไรนะครับ
ลุงทำได้แหวนยัง
น่าได้แล้วครับ โอโอนะโอโอนะขี้แพ้ก็เหอะไม่เป็นไรนะ
ไอ้แจ็คอย่าไปจี้จุดสิไอ้เหี้ยอย่าไปจี้จุดดีมันกำลังอารมณ์ดีอยู่ มึงนี่หาเรื่องไงไอ้เหี้ยเนี่ย
โอโอนะโอโอนะ ไม่เป็นไรนะครับ
แต่เดี๋ยวมันก็งอนมึงอ่ะหาเรื่องอ่ะ
สุสลัดยินดีต้อนรับนะครับผม
ตอนรับไปไหนอ่ะ
เป็นพันโลงอะไรเงี้ย คอยเบิกรถให้เขาอะไรเงี้ยไปไหมฮะ
ตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าสุสุรันวะ
มีหลายคนครับผมแล้วแต่วัน
ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
โอโอนะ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  โอโอนะ เฮ้ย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 ก่อนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจุกมันตายไม่น่าไปดูไอ้จุกดิไอ้เหี้ยมันเอ๋อมาน่า
เดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยตีฆ่ามันในบ้านน่ะตายเลยนะ
ไปเลย
ตอนแม่งตายเลยมันยังใส่สุดรัดอยู่เลย
ไม่มึงต้องไปดูมันก่อนไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน
แต่ตายหาไปแล้ว
แต่เขารักน้องอยู่จริงๆอ่ะที่จริงอ่ะในใจลึกๆอ่ะ
มันไม่มีใครชุบไง
เออหรือเราเป็นพี่น้องกันเอ้ยแต่ผมคนละสีไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ก็ไปเก็บเหล็กที่เลเบลครับ
ใคร
มาได้มาเต็ม
เออ
แม่ผมไม่ได้อะ
ไม่ได้ต้องไปบอกแอดมินอ่ะ
ผมจบปุ๊บแคสปั๊บเลยแม่ง ชีวิต
คอมไม่ดีต้องไปที่ นี่เลยครับผมไป เซียรังสิตครับผม
ที่ไหนครับพี่
เฮ้เพื่อน
เซียรังสิตนะครับวันนี้แหมโปรโมชั่นดีๆต้องเซียรังสิตนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ได้นะ เดี๋ยวมึงไม่ได้นะพูดอย่างนี้มึงไม่
<laughs>
ไม่แต่เซรังสิตเขายังแบบต้องไปหาเองไงแต่มันมีอยู่ที่ที่หนึ่งอะพร้อมประกอบให้เราเลยพี่ราคาแบบถูกย่อมเยาด้วย
ได้นะ ฮะ
ที่ไหนอ่ะว่าแต่มันที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่เข้ามึงนะกูสาคุยมึงแล้วนะถ้าพูดอย่างนี้ไม่เข้านะ
หาที่ไหน
ต้องไปนี่ครับผม แว่นที่ดีต้องแว่นอันนี้ครับ
อย่าลืมคอมด้วยนะ
<laughs>
ช่วงนี้เขามีปัญหาจริง
แปลกกว่าแม่ง
จริงจริงครับจริงครับลื่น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 จัดเลยครับลื่น
คอมเป็นไรอ่ะไอ้บอยมึงต้องแนะนำเขาไปทำคอมไปละเพื่อนแต่กูปิดหูแป๊บ
เอ้า
เขายังไม่เข้ากูเขายังไม่เข้ากูไงเขายังไม่เข้ากูไง
เอ้าพี่เบอร์ อ๋อเพื่อน แต่แรงจัดแรงจัดลื่นจริงลื่นจริง คูณแปดอะแจ็คเพื่อน
เอาเฮ้อะคุณแปดมึงเปิดไปเถอะเฮีย render บ้านไม่ทันอะไอ้สัส
ๆใช่ปะ
I have ซีคู
ลุง
ไปอุ้มลูกขึ้นบ้านมา
ลุง ลุง
เออไปอุ้มลูกขึ้นบ้านมา
เขา ลุงบอกลุงเบื้องบนไปบอกไอ้บอลหรอกว่าวันครบรอบแล้วคือให้ตั้มกลับมาแล้ว
ไม่รู้กูไม่ได้บอก
แล้วบอกวันนี้มันวันครบรอบไง
คิดถึงเหรอ
ไอ้บอลบอกว่าไอ้ตั้มกลับมาไอ้ตั้มกลับมา
ไม่รู้ว่าต้องไปคุย
คิดถึงมันนะสิ
อยากรู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม
กับเอ็กอะ ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันกูเพิ่งตื่น
มันเซาซีแม่งแบบ ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับลุง
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเลย
คือคำถามเมื่อวานนะครับลุง
วันนี้
ว่า
คือ ผม
รู้อยู่แล้วแหละ
ไม่ครับจริงๆอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่า เขาห้ามมี story ครับ
ตอบได้สำหรับผมอะเรามีอยู่แค่นี้เราไม่ได้ไปสร้าง story เดือดร้อนใครเว้ย เราไม่ได้ไปสร้างเดือดร้อนใครนี่ผมแค่ถามคุณตอนคุณออกมาจากตรงนั้นแล้วอะ
แม่ง ตามพ็อป
ได้ครับลุงแม็ก
แม่ จะเซตไว้
หมายถึง
คือ ผมอยากไปอยู่กับลุงแม็กครับ
โอเค ตามนั้นเดี๋ยวรอเจอกัน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าครับแต่ว่าครับ
แต่ ฟังก่อนสิ
แต่แดแดแด
แต่ว่าครับ
เชี่ยไอเอ็ม
ผม อยากช่วยน้องๆให้มีบ้านก่อนครับ เพราะว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องๆไม่มีบ้านอยู่ครับ
ไอเหี้ย คุณก็ต้องเลือกก่อนว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ เพราะว่าผมได้แค่ครั้งเดียวถ้าไม่ได้แล้วผมก็ ไม่เอาแล้ว ผมไม่ชอบใจโลเล
ผมไม่โลเลครับ ไม่โลเลครับ
เชี่ยเอ็ม100 sub
แต่ที่ผมอยากช่วยเพราะว่าผมไม่ได้มองเขาเป็นแก๊งครับ
ถ้า
มองเขาเป็นครอบครัวครับ
อ่าฮะ
ที่ผมต้องไปช่วย
งั้นก็ไปช่วยทางนั้นก่อนแต่ถ้าถึงไอ้นี่อีกทีหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคำตอบว่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะเพราะว่าสล็อตของผม
ครับ
มันจะเต็มแล้ว
ได้ครับ
เฮ้ยเอมน้องชายคุณบ้างไอ้เหี้ยน่ารักเสมอ100 sub เอ็มตะกิ้วว่าน้องชาย โอเคประมาณนั้นครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
ครับ
นี่เขาไม่ได้คุยกันใช่ไหม
ครับขอบคุณครับลุง
ครับ ไอ้เซิร์กไปใส่เสื้อดี
ได้ลูก
เงินเดือนออกวันพรุ่งนี้ครับ
กระใจร้อนด้วยเนี่ย
เอ็มมาจ่ายก่อน 200เหรอ
แต่ตอบโอเคก็เฉย
ไอ้เฮีย200 sub โอ้ยเฮียเอ็ม
ก่อนเขาจะมีบ้านอ่ะผมว่าน่าจะครึ่งปีอ่ะ
200 sub #เอ็มดิแอดมินที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับคือเอ็มเลย
ที่นี่อยากโดนที่นี่อยากโดน
ได้ยินจานได้ยิน
แต่สิ่งที่เขาพูดถูกนะ เขาเป็นส่วนเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้บ้านหายอ่ะ
อ้าว
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ มีเหตุผล
ขอบคุณมากเอ็ม200 sub โอ้โห เรียกรวมแก๊งดิไปครับเกาะกัน
ลุงสล็อตลุงยาวกี่คน
30
นะผมขอจองโควต้าไว้สักคนหนึ่งนะ
ใคร
ผมแค่อยากเอาน้องผมเข้าแต่อยากให้เขาโตกว่านี้ก่อน
ฮะมันต้องมาหากูเองไม่ใช่ผ่านมึง
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงผมขอแบบเดบิวต์ไว้สักคนหนึ่งได้ไหมล่ะใช่
ไอ้เนิร์กก็เหรอ
มันก็ต้องเข้ามาหากูก่อน
แต่ผมยัง ใช่แต่ผมยังไม่เอามันเข้าตอนนี้รอให้มันโตกว่านี้ก่อน
อ่ะฮะ
ให้มันแบบโตกว่านี้ก่อน
คืออยากให้ลุงกักไว้29แหละ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเต็มแล้ว
ได้มีปัญหา
อยากให้น้องโตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยเอามา
30คนนี้ต้องอยู่ตลอดปะถามหน่อย30คนนี้อยู่เท่าไหร่เชียว
ใช่ ไปไปไป
ไม่ครบนะครับ
บอกให้ไปเจอกันเลเบลเลย ไปเซิร์ฟไป
เออละกูครับลุง งามงามอันนี้ผมจะเป็นเด็กฉลาดไม่ให้ลุงด่าผมจะเป็นเด็กดี
เฮ้ย
วันนี้เอาไปเลย 3-4
ผมจะไม่ ผมจะไม่อ่ะ
ไม่ตอนเนี้ยมึงอ่ะไม่กล้าอุ้มแล้วไอ้เซิร์ฟมึงเป็นชี้อะไรมึงไม่กล้าอุ้มแล้วเว้ย
มันดึกเกินลุงก็ลากแต่ทีตีสี่ตีสามสภาพผมเหมือนซอมบี้อ่ะ
3-4 3-4มันไม่ได้ไอ้นี่เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้เหนื่อยเลยนะเว้ยอุ้มอ่ะ
ใช่ไงมันไม่เหนื่อยแต่ว่า ลุงแบบเอาไวๆสิทักเที่ยงคืนเนี่ยเอาเลยเนี่ยเคสหนึ่งอ่ะเอาเลย
เหี้ยอะไรสัตว์
อะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยละ
ลุงเหมือนได้แบบว่ากายหยาบผมอะ แล้ววิญญาณผมไปที่เตียงแล้วอะ ผมอยากได้ความปังของลุงสักหน่อย
ความปังเหี้ยอะไรวะ
แบบ ฟิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ฟิตที่อะไรกูก็ไม่ฟิตนะ
โอ้โห ลุงไม่เคยแผ่วเลยบอกให้ตีสี่ตีห้า
ไอ้จุกอะ ไอ้จุกมันตายแล้วมั้งปล่อยแม่ง ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ เฮ้ย ปล่อยมันไปถือว่าไอ้ตีทำครับให้ตีรับผิดชอบผมไม่ได้ทำ ไอ้ตีมันทำผมไม่ได้ทำ ถือว่าผมไม่เกี่ยว ไอ้เซิร์ฟปล้นแม่งดิ
ใคร
เนี่ยข้างๆเนี่ยเออกูล้อเล่นไอ้สัตว์
คนเนี้ยเหรอ เอ้า
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ เซิร์ฟ
ครับลุง
sub กูขึ้นไป1,600ละ
อ๋อได้ข่าวว่าเขาลด69 บาทนี่ใช่ป่ะ
ใช่เสียดายนะ
ผมจะไปต่อของน้องผมอยู่เนี่ย
ไม่เสียดายนะที่แบบ ไอเนี้ย ไม่วันแข่งไง
ไปไหน เออ
<laughs>
ไม่กดไปแข่งแล้ว ว่าไงจุก เออฮัลโหลโอ้โหร้อยวันพันปีไม่เคยโทรหากูไอ้เหี้ยในเมืองฝนตกเนี่ยอยู่กับลุง อยู่กำลังไปลุงกำลังไปไหนอะไอ้จุกถาม
เลเบลรวมเลเบล
เลเบลรวมเลเบล
ครับเกาะ ซื้อถุงรถแต่ละคันด้วย
ครับก็เอารถมาคนละคัน
เชียร์สวยจัด
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มอง wanna be me Get out my lane ที่กว่าที่กูจะ